ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฮัทนะคะ มาอัปเดตจมูกครบ 2 ปีค่ะ ตอนแรกคือเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้มีปัญหาตรงที่เหมือนจะทะลุ ก็เลยตัดสินใจมาแก้ค่ะ พอดีพี่สาวแนะนำมากับคุณหมอมาค่ะ ก็หาข้อมูลค่ะ ดูรีวิว แล้วก็ search หารูปให้คุณหมอเลย <laughs> ว่าอยากได้ทรงไหนแล้วก็ได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่าเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแป๊บเดียว แล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณหมอบล็อกเส้นประสาทให้อะค่ะ แค่นั้นเจ็บแป๊บเดียว แล้วก็จากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว <laughs> ส่องกระจกอีกทีนึงคือสวยเลย ปังมาก แฮปปี้มากเลยค่ะ หลังจากทำจมูกไป โครงหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น หน้าจะหวานละมุน แล้วก็จมูก slope ขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ หน้าหวานก็ได้ หน้าเฉียวก็ได้ ก็ตั้งแต่ทำไปครั้งนั้นนะคะ ตั้งแต่วันนั้นอ่ะ ก็จนถึง 2 ปีนี้ยังไม่ได้รู้สึกอยากเปลี่ยน แล้วก็แต่กลับรู้สึกว่าอยากจะต้องการทำอะไรเพิ่มที่นี่อีกค่ะ เพราะว่าคุณหมอเก่งอะค่ะ แล้วก็การบริการดีด้วยอะค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าฮัทอยากทำอะไรต่อไปนะคะ รอติดตามชมได้เลยค่ะ